สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับการสังเกตนะคะ ว่าก้อนเชื้อแบบไหน เรานั้นสามารถนำไปวางเปิดดอกได้แล้ว อันนี้นะคะที่เราถืออยู่ตรงนี้เป็นก้อนเชื้อของเห็ดภูฐานนะคะ นี่จะเป็นเชื้อสีขาวๆ แล้วก็มีเส้นใย เส้นใยแบบนี้นะคะ เห็นใยไหมคะ นี่ก็ใกล้ถึงตูดละ ประมาณ 3-4 วันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ภูฐาน อันนี้ก็เอาไปวางเพื่อเตรียมเปิดดอกได้ ต้องรดน้ำสเปรย์นะคะที่บอกเนี่ย อันนี้จะเป็นของฮังการีนะคะ อันนี้จะออกเหลืองๆนิดนึง แล้วก็จะเป็นเชื้อเนี่ยค่ะ ลักษณะการเดินจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ กว่าจะมาบรรจบกันที่ก้นถุงก็น่าจะประมาณสัก 1 สัปดาห์ 5-7 วันนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาบอกเล่าเกี่ยวกับวิธีการสังเกตก้อนเชื้อ ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าหรือคลิปหน้าๆจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะ